เสียงแสบดากไหม
กูว่าเด็กในร้านมองหลายคนแล้วล่ะ
ก็มาดิ
สดอีกแล้ว
ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิ รออะไร กดดิ
รถซาลาเปามา หิวเลยแหม อ่ะ สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมนนท์ยิ้มหวานกับร้านเฮียตี๋จัดให้ของเราเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวรถ2คันยามาฮ่ากับ Honda ยามาฮ่ากับ Honda แหม XSR 700และอีกคันหนึ่งเป็น CB ปี 2016 ตัวโครงแดง มาเริ่มที่ XSR 700 ก่อนเลยดีกว่าครับ XSR 700 คันนี้นะครับเป็นทรงคาเฟ่ เป็นทรงคาเฟ่ตัวเครื่องพื้นฐานเนี่ยเป็นเครื่องพื้นฐานตัวเดียวกับ MT-07 นะครับ
คาเฟ่นี่สั่งนมปั่นได้ไหม
ได้นะจะเอาอะไรกาแฟไหม
นมปั่นไง
จะได้ ตื่นๆหน่อย
เออ
นมเนี่ย ไม่อยากปั่นนะ
เออ
ความจริงแล้วเนี่ย
นะ
นมเด็กข้างร้าน <laughs> อ่ะ
อ่า
ตัวนี้เป็น XSR 700 ที่แต่งมาก็มีชิวหน้าแต่ง ชิวหน้าแต่งไหม เป็นชิวหน้าแต่งมา แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นแนวพวกทรงพวกฮาร์เลย์นะ สีสวยนะ ตัวรถรอบคันเนี่ยสีสวยหมดเลยถังในกระถางเดิม ตรงนี้เนี่ยก็สีเดิมสีเดิมหมด กาดหม้อน้ำมีแล้ว ยางเหลือๆ เครื่องไม่มีรอยเลยพร้อมใช้งานมาก
อืม
สวิงอาร์มก็สวยๆเลย จะบอกว่า คันนี้เนี่ย โคตรเท่เท่มากเท่ถึงเท่ที่สุดตัวนี้เป็นปี 2018 นะครับ
โอ้โหนนคอมนี่หล่อแบบมาดหมาเลยนะ
หล่อหล่อยังไงก็หล่อมาก
<laughs>
ระบาด
โห
โอ้ท่อเดิมท่อเดิมเป็นท่อเดิม รอบ มาตึงมือนะ ตึงๆเลยอะ รถร้านเราเนี่ยมาแบบไหนคือขายแบบนั้น ไม่เท่าไหร่มาแบบไหนคือไปตามนั้น
อืม
ไม่มีกรอบ ไปดู ขี่ดี ขี่ดี
จะยกเหรอจะยกเหรอ
อ่ะ
จะยกเหรอเฮ้ย
อู้ แม่งโคตรโคตรพุ่งเอาใหม่เอาใหม่ก็ลบ วู้โคตรพุ่ง เรียกว่าท้องเนี่ยจัดจ้าน หมามาเต็มแน่นอนแฮ่หมามาเต็มหมามาเต็ม เล่นเองชงเองก็เป็นด้วย กับ MT-07 ปี 2018 คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 149,000 บาท
149,000 บาท
มันได้จริงๆริ้วรอยไม่มีจริงๆโอเค
มันกิฟต์อะมันกิฟต์ เจ้าของดูแลดีจัด
เครื่องก็ดีนะไม่มีดงไม่มีดังนะเครื่องเงียบๆนะ
service ตลอดอะ
ใช่ service 2,000 โล service ทีหนึ่ง โอเค
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตลอดอะนะ
ใช่ ตัวนี้เป็น CB 650F ปี 2016 โครงแดง ตัวนี้เนี่ยของแต่งเนี่ยมีก้านเบรก เป็นสีแดงแล้วนะ ไฟเลี้ยว
การคัด
เฮ้ย เหมือนไฟเลี้ยวเดิมพวก CB เลยแต่ว่าพวก CB ตัวใหม่ๆนะแต่ว่า เป็นกรอบเนี่ยเป็นสีส้ม ไม่เคยเห็นนะ โอ้แต่น่าจะเป็นของแต่งอ่ะจริงๆไม่ใช่ของเดิมหรอก โอเค
เดิมไม่ใช่อย่างงี้
ใช่เดิมๆไม่ใช่อย่างนี้กาดหม้อน้ำกงรุ่
ตรงรุ่น
นจากเชียงกงแฮ่กงรุ่น CB เขาก็บอกอยู่ว่า CB
เนี่ยเฮ้ยจะว่าไปนี่ดูก้านเบรกก้านคลัตช์นี่เห็นป่ะ
CB ไง
CB นะ
ใครบอกให้รู้ว่าของรุ่นอะไร ของ CB เลย สีสวยสดงดงามโครงเนี่ย สวยมากตำหนิน้อยมาก ตัวถังในกระถังเดิมโรงงานสีเดิมเลยมี crash bar แต่งด้วย crash bar ก็มีแล้ว slip-on เป็นท่อ Akrapovic ปลายดาบแล้วโอ้โห ดูดันเร้าใจแน่นอนบอกเลยท้ายสั้นพับได้ ของ SPW ท้ายสั้นพับได้ ไฟเลี้ยวหลังก็เป็นไฟเลี้ยวแต่งแล้วดอกยาง เหลือๆโซ่สเตอร์พร้อมใช้งาน ไปดูเรือนไมล์กัน เรือนไมล์ 11อ๋อไม่ใช่ น้ำมันกระพริบ เพิ่งขี่ไป1 กิโล ไฟสูงไฟต่ำใช้งานได้ปกติหมดไม้ 2,500 เสียงแสบดากไหม
กูว่าเด็กในร้านมองหลายคนแล้วล่ะ
ก็มาดิ
สดอีกแล้ว
ก็มาดิ
สดแล้ว
ผมเด็กเฮียตี๋เจอใครได้หมดแล้วครับ
เฮียพอเฮียมาดูปุ๊บเดี๋ยวมึงรับผิดชอบเองนะ
ใครมาเลยใครเก่าอะ
ในนี
มารีวิวรถด้วยกัน
่ อ๋อมารีวิวรถด้วยกันสดโช
โอเคครับคันนี้เป็น CB ปี 2016 เปิดราคาอยู่ที่ 145,000 บาท
145,000 บาท
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์ 062-835-2742 โอเคครับกับผมน้องยิ้มหวานก็ลาไปก่อนนะครับผม
นนท์หมัดเหล็ก
อ้อเรื่องเนี้ยมันมีประวัติ
เดี๋ยวค่อยเล่าค่อยเล่า
คลิปหน้า
<laughs> เดี๋ยวเฮียมาก่อนมึงรู้เรื่อง
โอเคครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ